ไฟท้าย Legance นะครับ สำหรับ All New นี่คันนี้ กดล็อก ไฟเขาจะวิ่งวิ่งขึ้นมาแล้วก็ ดับลงไปปลดล็อก ปึ๊บ ขึ้นมาแบบนี้ นี่ สวยงามสวยงาม ป๋าออกสื่อได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
สวัสดีครับ
ของเขาดีจริงครับผม
ของจริง วันนี้ทำไมต้องเลือกถึงเลือกไฟตัวนี้ชอบอะไรของเขา
คือ ระบบของเขาโอเคอยู่ครับผม
ใช่แล้วก็แบรนด์ Legance เนี่ยนะแบรนด์ญี่ปุ่นจ๋า
ครับผม แล้วเขาการรับการันตีเขาแน่นอนเพราะว่าจากที่ผมเคยใช้ของตัวเก่าอะครับผม
ครับ
โอเคอยู่นะครับ
ก็คือตัวเก่าก็ใช้ตัวนี้อยู่แล้วก็พอเปลี่ยนรถเป็นตัวใหม่ก็ใช้เป็นตัวนี้เหมือนกัน
ครับผม
นี่เดี๋ยวเลือกเป็นตัวนี้คันนี้ข้างหน้าไม่ธรรมดาเลยนะเป็นหน้าเป็นอะไรนะ มาเจตี้มาพาดูหน่อยครับพาดูหน่อยข้างหน้าเป็นมาเจตี้นะโอ้โห ปกติหน้ารุ่นนี้จะไม่ได้เป็นแบบนี้หน้ารุ่นนี้ก็จะเป็นหน้า All New ธรรมดานี่ก็เลยเป็นหน้ามาเจตี้นะครับตัวนี้ก็คือแน่นอนไฟสูงไฟต่ำนี่สว่าง
ครับผม
สว่างลงตัวแล้วก็หน้าทั้งชิ้นก็คือเป็นของแท้มาเจตี้เลย
ครับผม ครับผมแล้วแล้วอยากจะถามว่าไอ้ไฟสปอตไลท์ตัวนี้มีของ
มีครับก็
อันนี้ไฟสปอตไลท์เดิมแต่ผมมาติดฟิล์มไม่เฉย
มันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสองสีได้
เท่าไหร่เอ่ย
สองสีได้เดี๋ยวถามเจผมจำไม่ได้ <laughs> ถ้าเจใจจำได้ข้อดีของไฟสองสีเดี๋ยวไฟสองสีมันจะเป็นทั้งไฟสีขาวด้วยแล้วก็เป็นไฟสีเหลืองด้วยเอาไว้ใช้ตอนฝนตกหรือเวลาเราขึ้นเขาเพราะว่าไฟของเดิมก็คือตัวนี้เป็น
อ๋อครับผม
daylight อยู่แล้วใช่เราก็จะเป็น
Daylight
daylight ทั้งบนทั้งล่างสามารถปรับเปลี่ยนได้ นี่เฟี้ยวฟราวน่าดูเลยคันนี้ตัวนี้ก็คือข้างหน้ามีกล้อง
มีกล้องครับผม
ด้วย อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวสวยงามเลยเพราะนั้นก็คือคันนี้ก็คือทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเนี่ย match กันเลย
แต่ต้องรอไม่ไหน
นี่แล้วก็จะมีตัว ยางกันรอย Kevlar
ไอ้นั่นเท่าไหร่นะไฟ
สวยงามจริงๆนะ ปึ๊บนี่ แล้วก็ ปลดล็อก อย่างหล่ออย่างหล่อ หล่อจริงๆคันนี้ Legance ครับ Legance
When I move, you move. Like that. When I move, you move. Like that. When I move, you move. Like that. Hell yeah. Hey, DJ, bring that back. When I move, you move. Like that. When I move, you move. Like that. When I move, you move. Like that. Alright. I like to move, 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 move. Like to move, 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 move. I like to move, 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 move. I like to move, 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 move. Hell yeah, hey DJ, bring that back. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to
Like that.
I like to
Like that.
I like to
Like that. Hell yeah, hey DJ, bring that back.
I like to move, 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 move.